จากเหตุการณ์กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจำนวน 38 คนที่เดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยได้ประสบอุบัติภัยบนทางหลวงหมายเลข 7 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยภายหลังเกิดเหตุนายวีระศักดิ์ โควสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้ประสบภัยดังกล่าวณโรงพยาบาลที่ให้การช่วยเหลือทันที พร้อมทั้งได้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวผู้ประสบอุบัติภัยรวมถึงหามาตรการป้องกันอุบัติภัยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกด้วย
นั้นเนี่ยในขั้นต่อไปก็จะต้องไปไล่ดูกันเรื่องของการจัดเส้นทาง การดูแลเรื่องสภาพรถ การดูแลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับ จัดระบบ สำหรับคนขับเรื่องสุขภาพคนขับ เรื่องสภาพรถ เรื่องสภาพ แหล่งท่องเที่ยวถนนและการเดินทางของเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นจะไปช่วยให้ ป้องกันเหตุเหล่านี้ได้